สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับพี่น้องครับนะครับมาพอกันอีกแล้วครับกับบ่าวมืดตามสไตล์คนอีสานนะครับมื้อนี้มาพร้อมกับแมงคามพี่น้องครับผมเอาแมงคามมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูนะครับเนาะช่วงฤดูที่แมงคามนะครับเนาะหลายครับช่วงนี้ครับผมนะครับ ส่วนแมงคามหรือว่าด้วงนะครับเนาะด้วงกว่างพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่า บ้านเรียกบ้านอ่าเรียกแบบบ้านๆเฮากะ แมงคามเนาะครับเนาะนะครับ นะครับ อ่ามันจะอยู่ตามต้นไม้เนาะครับพี่น้องครับตามต้นไม้แล้วก็ตามต้นไผ่เนาะครับเนาะตามต้นไผ่ นะครับเกาะตามกิ่งไม้เนาะครับเนาะตามกามกิ่งไม้หรือว่าใบไม้เนาะครับเนาะมันจะกิน ใบไม้เป็นอาหารเนาะครับพี่น้องครับผม ตัวที่มีเขายาวๆตัวนี้ครับเอาไว้ส้นกันเนาะครับพี่น้องครับเอาไว้สู้กันนะครับเนาะนะครับ ส่วนที่มีเขายาวๆก็คือเป็นตัวผู้นะครับพี่น้องตัวผู้นะครับผม เก็บมาได้ครับเก็บอ่า อ่ามาแต่สวนยางเนาะครับเนาะเก็บมาแต่สวนยางนะครับพอดีหลานไปกรีดยางเนาะครับเนาะไปกรีดยางกะ นะครับหา ตามต้นไม้นะครับเนาะหาตามต้นไม้นะครับผม ก็เลยเอามา ไว้ในตะกร้านะครับเนาะเอาตะกร้าไว้นะครับผมอันนี้ก็เอาอ้อยนะครับ เอาอ้อยให้มันกินครับผม นะครับ เอาอ้อยทุบๆๆนะครับเนาะนะครับ ทุบไว้เนาะครับพี่น้องครับผมนะครับดวงก็ เพิ่นเอิ้นว่าด้วงกว่างพี่น้องนะครับหรือว่าบ้านเอิ้นภาษาบ้านเราว่า แมงคามเนาะครับเนาะแมงคามส่วนมากเขาก็เอาไปซนกันครับเด็กน้อยมักขนาดพี่น้องครับผมเด็กน้อยเนี่ยมักเอาซนกันเนาะครับเนาะนะครับเขายาวๆแบบนี้ยิ่งมักพี่น้องมักหลายครับผมอย่างน้อยๆก็มักหลายครับ นะครับ เอาไปคั่วกินครับบ่าวมืดครับ <laughs> นะครับเอาไปคั่วครับ เอาไปคั่วกินแซ่บๆเลยครับผมนะครับ เด็กน้อยเนี่ยโอ๊ยนะครับเห็นบ่ได้เลยครับเอาเขายาวๆมาเลยครับผมสู้กันครับพี่น้องครับสู้กันครับผมเด็กน้อยนี่มักเลยมักหลายครับผมนะครับแมงคามก็มักอยู่ตามต้นไม้ต้นไผ่ต้นหยังก็อยู่ครับผมนะครับอยู่ตามป่าเนาะครับเนาะนะครับ นะครับมื้อนี้ก็เอาด้วงมาฝาก เอาแมงคามมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะนี่บรรยากาศบ้านๆเฮาเนาะครับผม แมงคามพี่น้องนะครับ แมงคาม อันนี้ อันนี้ตัวนี้มันบ่มีเขาเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นแบบตัวเมียพี่น้องนะครับ ตัวเมียเด้อตัวนี้นะครับ บ่มีเขาแบบนี้เป็นตัวเมียนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนมีเขานี่จะเป็นแบบ อ่า ตัวผู้นะครับเนาะพี่น้อง ตัวผู้นะครับ บ่าวมืดคั่วกินได้เลยพี่น้องนะครับ คั่วกินแซ่บๆเลยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เลยเก็บไว้ตะกร้าเนาะครับเนาะ เก็บไว้ตะกร้านะครับผม นี่ อันนี้ก็ตัวผู้นะครับเนาะ มีเขานี่นะครับผม นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ่าวมืดก็ขออำลาพาจากนะครับ คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะครับเนาะพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืดตามสไตล์คนอีสานนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวมืดก็ขอคำว่าสวัสดีครับ